สวัสดีจ้า Hello my friend สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันจ้า ก่อนที่เราจะไปร้านโทรศัพท์เนาะจ้ะเนาะ จะไปเอาโทรศัพท์จ้ะ แต่กินอะไรรองท้องก่อนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวของเราจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นหมี่จ้า จ้าทุกคนจ้า มากินด้วยกันจ้า นี่นะจ๊ะ น้ำตกเนื้อนะคะทุกคน เนื้อนี่ก็จะเป็นเนื้อแบบเนื้อน่องลายนะคะ อันนี้เจ้าอร่อยเจ้าประจำค่ะ คือซื้อมาเมื่อวานนี้นะคะ ที่จริงเนี่ย เมื่อก่อนได้กินบ่อยนะคะ หลังๆนี่พอลดน้ำหนักนี่นะคะ ก็ไม่ค่อยได้ไปอุดหนุนเขาค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ก็เลยไปเดินอยู่ใกล้ๆร้านโทรศัพท์ตรงนั้นนะคะ ก็เลยไปช่วยอุดหนุนค่ะ ทุกคนคะ มากินด้วยกันนะจ๊ะ แล้วก็มีผักสลัดนิดนึงนะคะ ที่จริงเขาจะมีถั่วมีอะไรให้ เราไม่ได้หยิบมานะคะทุกคน รสชาติเข้มข้นมากจ้ะ คนดู สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ มากินด้วยกันจ้า เย็นชื่นใจคลายร้อนนะจ๊ะ รองท้องก่อน ชามนี้ 50 บาทนะคะทุกคน ชอบกินเส้นหมี่นะคะ อร่อยค่ะทุกคน จะสั่งเขาประจำเส้นหมี่ค่ะ เนื้อน่องลายค่ะ กินคู่กับสลัดอร่อย ลูกชิ้นเนื้อค่ะ อันนี้ถ้าไปกินที่ร้านนะมีกะปิให้ด้วยนะคะทุกคน มีพริกมีอะไรเนาะ ตรงหน้าเซเว่นนะคะ เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรโฮเด้งนะทุกคน เนื้อน่องลายอร่อยมาก กินยาไป2 ครั้งรู้สึกว่าหัวเข่าดีขึ้นเลยค่ะทุกคนแสดงว่าหัวเข่าเรากล้ามเนื้ออักเสบนะคะ คำใหญ่ๆจ้าทุกคน อร่อยมากจ้ะมาจ้ะ กินด้วยกันทุกคน ลืมเอาทิชชู่มา คิดว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวจะไม่เลอะนะคะ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวมันจะชอบเลอะปากนะทุกคนเนาะ มาจ้ะคำใหญ่ๆทุกคน อันนี้เนื้อน่องลายนะคะตุ๋นเปื่อยๆ อร่อย ผักขมนิดนึง ยอดขม ลูกชิ้นโอเด้ง ร้านเขาปิดประมาณ 4 ทุ่มนะคะดิฉันเลยไม่รีบนะคะทุกคน ร้านโทรศัพท์นะคะ อิ่มอร่อย ผักอันนี้ยอดขมทุกคนคะ นี่มีอะไรมาชิมให้ดูอีกนิดนึง ไปได้นี่นะจ๊ะทุกคนโอ้โหกาละแมนะจ๊ะ กาละแมเพชรบุรีนะจ๊ะนี่ของเพชรบุรีจ้ะ ทุกคนเลย มันจะมีแบบหน้าถั่วหน้างาอะไรเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่า นี่เอาแค่แบบว่ากะละแมอย่างเดียวนะคะไม่เอาหน้าอะไรเนาะ อันนี้35 บาทนะคะ โอ้โหทุกคนนี่ กะละแมเพชรบุรีจ้ะ ขายอยู่ที่ตลาด ที่ไปแวะเมื่อวานนะคะ ทุกคน กินดูซิอร่อยไหมนะคะ ทุกคน หวานมัน จะกินแค่อีก2 คำนะทุกคนเพราะจะเยอะเกินไปค่ะ อร่อยมาก8 นาที ทุกคน กะละแม กะละแมของเพชรบุรีนะคะอยู่พัทยาก็ได้กินนะจ๊ะทุกคน อร่อยมาก หอมหวานมัน ทุกคน อร่อยจริงๆนะ แต่ว่าจะกินแค่นี้นะคะ มันหวานมากค่ะทุกคน หวานมัน โอเค พอแล้ว อิ่มอร่อย ลาไปก่อนจ้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะขอตัวไปเอาโทรศัพท์ที่ไปซ่อมอยู่นะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะมาส่งข่าวนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ลาไปก่อน